สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำ Power Mix อีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ SRC นะครับ รุ่น SR หกสิบ นะครับอ่าสเปคของมันนะครับ มีทั้งหมด หก Channel นะครับ รองรับกำลังวัตต์อยู่ที่ข้างละ สามร้อยห้าสิบ วัตต์ที่ แปด โอห์มนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเอฟเฟกต์แท้ให้ถึง สิบหก โปรแกรมนะครับ USB แล้วก็บลูทูธในการใช้งานเปิดเพลงฟังแบบสบายๆเลยนะครับ แล้วก็พร้อม Equalizer นะครับ เป็น เจ็ด band Stereo อ่ามาดู Channel ด้านบนนะครับ รองรับทั้ง XLR แล้วก็ jack phone ในตัวนะครับ ปรับ gain ได้นะครับ กด pad ลบค่า dB ได้นะครับ ปรับแหลม ปรับกลาง ปรับเบส แล้วก็ Accent Monitor นะครับ แล้วก็ความดังเอฟเฟกแต่ละ Channel นะครับ แล้วก็pan ซ้ายขวากดโซโล่เช็คค่า พี เอฟ แอล แล้วก็กด mute ปิดเสียงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองเอฟเฟกต์ร้องให้ฟังนะครับ เช็ค เช็ค สวัสดีครับ หนึ่ง สอง สาม test สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะลองเป็น Echo นะฮะ Delay สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เช็ค สวัสดีครับ test หนึ่งสองสาม test
สวัสดีครับ test หนึ่งสองสาม test
ประมาณนี้เลยนะครับ
ประมาณนี้เลยนะครับ
ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ อยากเอาไปใช้งานคาราโอเกะหรือว่าร้านอาหารนะครับ สามารถใช้งานได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งนะครับ ติดตามสินค้าใหม่ๆได้ในทุกๆวันนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ